แล้วถ้าเป็นมะเร็งเต้านมสามารถสร้างหัวนมใหม่ได้ไหมนะครับ ต้องบอกว่าสร้างได้นะครับ เป็นมะเร็งเต้านมตัดเต้าไปแล้วเรียบไปเลยเนี่ยก็สามารถสร้างหัวนมใหม่ได้นะครับ เราก็ปั้นเราก็เอาเนื้อมาปั้นได้นะครับเราก็ปั้นปั้นเหมือนพับกระดาษครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั้นมาก็เป็นหัวนมใหม่หรือถ้าไม่ปั้นทำไงได้ เราก็เอาเนื้อหัวนมอีกข้างมาแชร์ก็ได้ สมมติหัวนมข้างหนึ่งปกติดูใหญ่อยู่ ข้างหนึ่งตัดไปแล้วเรียบไปแล้วเราก็เอาจากข้างที่มีหัวนมเนี่ยมาใส่อีกข้างหนึ่งได้นะครับ ไม่มีปัญหานะสามารถทำได้นะครับ แต่เราต้องเลือกเคสที่เหมาะสม หรือในบางกรณีตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่านอกจากที่จะตัดแล้วก็มาผ่าตัดมาสร้างมาอะไรเงี้ย ตอนนี้เทคนิคการสักเนี่ยทำได้นะครับนี่อยากจะให้ดูว่าการสัก3มิติเนี่ยนะครับสามารถทำหัวนมใหม่ได้ เนี่ยจะเปิดรูปให้ดูนะลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ รูปบนเป็นรูปที่ตัดหัวนมตัดเต้านมแล้วนะครับ นี่ ส่วนรูปข้างล่างคือการสักนะครับ จะเห็นว่าการสักหัวนมในปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่าทำให้มีลักษณะ3มิติของหัวนมได้นะครับ ใกล้เคียงกับหัวนมปกติเลยทีเดียวนะก็สามารถสักได้นะครับ แต่ว่าความพุ่งความอะไรเงี้ยก็จะไม่มีนะครับ มันก็เป็นคนละแบบกันนะเนาะคือสมมุติว่าเราอยากเห็นหัวนมที่แบบว่า สัมผัสแล้วแบบมีติ่งติ่งตุ้มตุ่มอย่างเงี้ยก็ ต้องปั้นนะเอาเนื้อมาปั้น หรือว่าแชร์ก็คือแชร์จากอีกข้างมา แล้วก็สีก็ใช้สักเอานะครับสักเดี๋ยวนี้ดีมากเลยนะ สักแบบ2มิติ3มิติ4มิติอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ